อุ้ยหมวยกินอะไรน่ะ
หมวยเหรออันนี้หมวยกินขนมค่ะนี
ใช่ ขน่มอะไรอ่ะทำไมแปลก
ขนมแท่งมาม่าเป็นขนมเกาหลี
เฮ้ยดูมันมีกลิ่นแปลกๆเลย
ๆไหนแล้วขนมเป็นอะไร
อันนี้จะเป็นขนมนัวลึกค่ะตัวนี้
ว้าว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 
การกินเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นเส้นๆหยักๆใช่ นี่เลย
อุ้ยเส้นหยักเหมือนอะไรนะ
เป็นเส้นหยักๆเอ๊ะ
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
แต่ว่าจะบอกว่าตอนเนี้ย
ไหนดูสิเหมือนอะไรนะ อะไรนะอะไรนะอ้า
มันนัว
อ๋อมันนัว
อันนี้จะนัวลึก
อันนี้หรืออันนั้น
อันนี้ การกินก็กินง่ายมากเลยเนี่ยอันดับแรกเราจะ
อ๋อ ไหนไหนเดี๋ยวอยากเห็นว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไง
นี
นี่ไง่
เป็นเส้นเป็นเส้น
อุ้ยเป็นเส้น
นัวเนี่ยนัวแบบกลมกล่อม
เส้น
โอ
อันนี้คือ
้
เราก็จะเอามาทอดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็
ไออาขออนุญาตดูขนมหน่อยนะครับพอดีว่าพูดเยอะไปแล้ว
นี่แล้วเชิญจากการกินโอ้สุดยอดมาก
อู้ อู้ ว้าว
อันนี้นะคะเราใช้ Honor Magic Pro
อันนี้ และอันนี้อะไรขาวๆนี่ขาวๆคืออะไร
จะเป็นความนัวค่ะ นี่ซูมใกล้ๆดู
อืม กินให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงมันกรอบไหม
อันดับแรกนะคะ เราต้องใช้ลิ้นละแตะที่ตัวนี้ก่อนสักประมาณ
อ๋อ
นับในใจก็ได้สักประมาณ10 วิ
อารมณ์เหมือนโอริโอไหมบีบครีมครีมอะไรเงี้ย
นะ ก็การกินก็คล้ายๆกัน
หยุดรีวิวซิพี่อยากถ่ายอันนี้นิวอ่ะ
ไหน
หยุดรีวิวก่อนนี้
การกินก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่
โอ๊ย
เค
ว่า
นายนักรีวิวเนี่ย
เค
โอ้ยพี่นีพ่อรีวิวมันใช่
รีวิว ไม่
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย
พี่อยากถ่ายอันนี้นิวน่ะ
เราจะบอกว่าเราเนี่ยใช้มือถือ Honor Magic
อุ้ยมีจริง
5 Pro ถ่ายเลยตอนนี้กำลังมาแรงมาก
ว้า ว
ในราคาเพียงแค่นิดหน่อยเนี่ยของแถมเราเยอะมากเลยแบบตอบแชทนี่ถล่มทลาย
โอ้โหเยอะมากด้วย
ตอบไม่ทัน
ใช่ใช่คือขายไม่ทันจริง
วันหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 5 เครื่องเลยนะคะที่เราออกไปตอนนี้มีสีดำ
อื ม ใช่สีดำ
ของแถมเราก็แบบเยอะมาก
เสร็จหรือยังพี่อยากถ่าย
สีเขียวก็สวยใช่
ใช่ อันเนี้ยดูเราจะขึ้นสคริปต์ใต้ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะ
อ่าเป็นที่ซื้ออ่า
ว่าใช้อะไรถ่าย
ใช่
ใช่ใช้ใน
โอเค
YouTube ก็จะชัดมากเลย 180ค่ะตรงนี้นะ
เอ๊ะแล้วร้านเราอยู่ตรงไหนนะร้านเราอยู่ตรงไหน
ใช่เราก็จะมารีวิว
ร้านเรา อยู่ตรงไหน
ใช่ ร้านเราจะอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ ชั้น 2 ร้านรัชนนท์ตรงนี้เลย
เอามันมีจุดสังเกตไหมอะรัชนนท์
ก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเห็น
มีพนักงานให้สังเกตไหมแบบหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง
มีพนักงานสาวสวยนะคะสาวสวยทุกคนเลย
อ๋อ
ก็จะมีสี่คนสาวสวยนะคะถ้าไม่สวยไม่ต้องเข้าร้านแล้วนะคะตัวเนี้ยเราสวยทุกคน
อืม เอาแล้วลูกค้าจะหาร้านเจอไหมเนี่ย
ไม่เจอ ลูกค้าหาร้านเจอมากๆ จะมีสาวสวยหลาย ๆ ท่านนั่งตามบูธเลย หรือว่าอยากได้มือถือเครื่องไหนนะคะ ก็สามารถแวะมาได้เลยเรามีทุกแบืรนด์เลย
อ ม
ไม่ว่าจะเป็น vivo oppo ก็มี
สรุปขายอะไร
มีงูเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนที่พี่ถ่าย
ก็รีวิวไง
นี่อันนี้เดี๋ยวดีสุดโอเคจบแล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยดีที่สุด เนี่ยตัวนี้ดีสุดโอเคแล้วก็ตัวนี้ลดอยู่โอเค
เนี่ย